หวัดดีครับผมพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคนครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับ ซ่องหักเลยก็สแนลครับผม วันนี้กับผม ก็มาห้า ยามบวงครับผมเมื่อวานนี้ผมได้มาใส่บวงไว้ครับ ใส่ไว้ ประมาณ สิบกว่าหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเบิ่งว่า จะมี หนูติดบ่ครับจะม่านหรือบ่ม่านครับยัง ยังบ่รู้เฮียครับพี่น้อง เดี๋ยวเอา คอยไปลุ้นพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง เราติดตาม ไปลุ้นนำกันเลยครับผม ครับ เดี๋ยวมาเบิ้ง จุดนี้ก่อนพี่น้อง คือบ่ โอ้อยู่ว่องใดเนาะมันเนี่ยเหี่ยวก็ได้ บวงก็ได้ โอ้ย คือบ่คือพี่น้องเลย เงียบครับ กินเหี้ยวอีกแล้วมั้งมันเนี่ยพี่น้องเลย มีหนูมาติดพอโต <laughs> ตายตาย ตั้งหลายหลังเรายังมีวี่แวว ที่ได้หนูพอโตอยู่ครับ หมูจัก ของมันเนาะพี่น้อง จักมันไปทางใดเลยครับ อันนี้ก็บติดครับ โอ้น่าเสียดายครับไม่ ไม่ยังสวยเลยครับพี่น้อง แต่ว่า โอ้มันไปทั่วเนาะพี่น้อง มันมัน ปลากว้างครับ มันก็เลย กะเกณฑ์บ่ทึกครับ โอ้ยหลังนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยน่าเสียดาย พี่น้องมันคือบ่ติด นะ โอ้หรือว่ามันลั่นเอง บ่น่าบ่น่าลั่นเองนะพี่น้องผม ผมก็มั่นใจว่านู่มันต้องผ่านแถวนี้แหละ โอ้ตายตาย นะครับไปเบิ่งอีกสองล่างครับผม ด้านหน้านี่ครับ เห็นไม้แบบๆนี่ ปลายไปอยู่ครับ นี่เบิ่งหอยมันกินพี่น้องเอ้ย นะ กอนี่จนเบิดกอเลยครับนี่กอต้นเหล่าครับ นี่ มันก็มีทางนิดนิดน้อยๆครับ พอได้ไซส์เนาะพี่น้อง โอ้ แป๊กมันบ่ บ่ติดจักโตพี่น้อง โอ้ย นี่ก็บ่ติด อันนี้ก็บ่ติดโอ้ย เบิดเลยพี่น้องเลย ใส่จนหัวแล้วบ่มียังมาติดครับ เอ้าพี่น้องก็ได้สำนี้แล้วครับเพราะว่า ผม ใส่จน เบิดปัญญาแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ก็บ่รู้จะเฮ็ด แบบใดเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าผมผมก็ต้องถ่ายคลิปตามหลักความเป็นจริงครับบ่แม่นว่า มาจับ หนูเลี้ยงมา คล้องใส่บ่วงแล้ว มาลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ อันนี้ผม ถ่ายทำจาก ความเป็นจริงเนาะพี่น้อง ลงคลิปแบบ สถานการณ์จริงเลยครับ ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิป ใหม่ครับเป็นคลิปแก้มือครับ เดี๋ยวผมจะหา เอา กับเหล็กมาใส่ดีกว่าครับพี่น้อง ใส่เงียล้อแล้วก็เอากับเหล็กมาใส่ครับ เพราะว่าบวงบวงลวดนี่มันบ่ บ่ได้พ้นแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน กว้างครับป่ามันกว้างครับผมก็เลย ผมจะ เปลี่ยนแผนใหม่ครับ แต่มีอีกไม้หนึ่งอยู่ที่ผมเอามันไปไปอ้อยไว้เนาะพี่น้อง ผมมันไปล่อไว้แล้ว เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะเอา กับเหล็กไปใส่ครับ แต่อันนี้เอาไว้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีครับผม หนูจักตัว หมดสมอง